นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ในบัดนี้ พากันตั้งใจ พวกเราเป็นผู้ มีความตั้งจิตตั้งใจฝึกฝนอบรมจิตใจของตน องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธองค์ทรงสั่งสอน การที่บุคคลมีความตั้งจิตตั้งใจฝึกฝนอบรมจิตใจเป็นการดี เป็นการที่มีประโยชน์แก่ชีวิตของตน เพราะเราทุกคนนั้น มีจิตวิญญาณอยู่กับรูปร่างกายด้วยกันหมด ทุกคนทุกตัวสัตว์ ที่มีวิญญาณเคลื่อนไหวไปมาได้ด้วยตนเอง เรียกอุปาทินกะสังขารสังขารที่มีวิญญาณครองร่างอยู่ ย่อมเป็นเรื่องที่สำคัญผู้ที่มา ของรูปร่างของตน เหตุฉะนั้น การที่พวกเรามาฝึกฝนอบรมแต่ด้านของรูปร่างกายเฉยๆแล้ว อบรมด้านวาจาเฉยๆแต่ไม่ได้อบรมจิตใจ เราจะพากันตั้งใจอบรมฝึกฝนอบรมรูปร่างกายและวาจาเท่าไหร่ แต่ใจมันไม่เป็นไปตาม นั้นมันก็คัดค้านกันอยู่ตลอด มันก็ทำให้เสียหายอยู่ตลอด ถ้าพวกเราอบรมจิตใจของพวกเราดี ก็จะสามารถที่ใช้จิตใจที่ดีนั่นเอง ควบคุมดูแลคำพูดและการทำงานของพวกเราไปในทางที่ดีได้อย่างเต็มที่ เหตุฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงสรรเสริญในการ ฝึกฝนอบรมจิตใจปฏิบัติจิตใจ ฝึกจิตใจของตนให้ดี จึงจะมีประโยชน์ในชีวิตของตนคุ้มค่า เกิดขึ้น เราทุกคนก็รู้ได้แล้วว่าถ้าใจของพวกเราดีใจของพวกเรามีความสุข ใจของพวกเราเป็นใจที่ปกติ อยู่แล้ว เราก็เห็นได้ชัดว่าตนเองนั้นมีความผาสุกสบาย โปร่งโล่งอยู่เบาสบายได้เรียกว่าเบาจิต เมื่อเบาจิตก็เหมือนเบาไปหมดกาย ก็ไม่ต้องหนักหนาทุกข์ยากลำบาก นี่เป็นเรื่องที่สำคัญ การที่พวกเรานั้นฝึกจิตใจ จนรู้จนเข้าใจ ในรูปร่างกายของตนเองได้ชัดเจน เราก็จะไม่หลงรูปร่างกายของตน ส่วนบุคคลอื่นนั้นเป็นเรื่องของคนอื่น ส่วนรูปร่างกายของตนเองนั้นเป็นของที่มีความรักความหวงแหน ความยึดมั่นถือมั่นถือตนถือตัว ถือลั่นถือขังในอย่างนี้ เมื่อเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นคนจะมีความรักและความชังความโกรธและความเกลียดความอิจฉากันได้ ทำให้แตกร้าวสามัคคีกันได้ ทำให้ทุบให้ตีฆ่าฟันนันแทงกันได้ในโลกนี้ นี่เป็นเรื่องที่ออกมาจากจิตใจนั่นเอง เหตุฉะนั้นถ้าหากพวกเรานั้นฝึกฝนอบรมจิตใจดีก็สามารถที่จะควบคุม การพูดคุยกันได้ดีการทำการทำงานได้ดี เราก็จะเห็นเด่นชัดออกมาตรงนี้ พวกเราท่านทั้งหลาย การที่รูปร่างกายของพวกเรานั้น จะทำอะไรผิดเสียหายก็เอามาจากจิตใจมันเสียหายก่อน ตรงนี้แหละ อันนี้ถ้าพูดลึกๆลงไปแล้ว สิ่งที่จิตใจของพวกเรานั้นสามารถที่จะคุม คุมรูปร่างกายนั้นก็คือ มีอยู่อีกประเด็นหนึ่ง ก็คือว่า จิตใจของเราจะดีแค่ไหนฝึกได้ดีแค่ไหน แต่ก็ไม่สามารถจะคุมรูปร่างกายนี้ให้อยู่ปกติได้ คือจะให้อยู่ตามอำนาจของความปรารถนาของจิตใจนั้นได้หมด ก็คือเกิดขึ้นมาแล้วมันใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆมันไม่เที่ยงนั่นเอง จิตใจคุมไม่ได้อย่างนี้ เหตุฉะนั้น หากจิตใจคุมไม่ได้ก็คือเรื่องเป็นทุกข์ของรูปร่างกายเรื่องเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเจ็บป่วยทั้งหลาย นี้ก็จิตใจคุมรูปร่างกายไม่ได้รูปร่างกายก็เป็นบ่อเกิดแห่งโรคภัยไข้เจ็บนานาต่างๆที่จะเกิดขึ้น จนรักษาไม่ไหวจนทำให้คนล้มคนตายไปเฉยๆจิตใจไม่อยากให้ตายแต่มันก็ดื้อตายไปได้ ตรงนี้ก็ควบคุมดูแลไม่ได้เหมือนกัน จิตใจของพวกเรานั้นจะควบคุม ดูแลรูปร่างกายไม่ให้เฒ่าไม่แก่ไม่ให้หนังเหี่ยวหนังแห้งฟันหลุดฟันหลอนไป ไม่ให้อิดโรยทั้งหลายเหล่านี้ ไม่ให้หมดกำลัง ให้แข็งแรงอยู่อย่างเดิมสิ่งเหล่านี้ก็ควบคุมดูแลไม่ได้เหมือนกัน จิตใจของเรานั้นจะดีแค่ไหนแต่รูปสังขารร่างกายก็เป็นไปตามธรรมชาติของเขาไม่ฟังใครทั้งนั้น บอกไม่ฟังทั้งนั้นเรื่องอย่างนี้ ถ้าเป็นเรื่องธรรมชาติของรูปร่างกาย ใจนั้นก็จะไม่สามารถควบคุมดูแลไว้ได้ สมปรารถนา ตรงนี้แหละ เราควรพิจารณาเพื่อจะให้รู้ให้เข้าใจ ส่วนที่ว่าใจของเราดีนั้น สามารถควบคุมคำพูดของเราให้พูดดีนั้นมันอยู่ปกติร่างกายมันแข็งแรง จิตใจของพวกเรานั้นดีสามารถควบคุมร่างกายให้ทำแต่ทางในทางที่ดี ก็มีได้แค่นี้จะหนุ่มก็ดีกลางคนจนถึงเฒ่าถึงแก่ จะทำอะไรให้ดีนั้น เมื่อใจดีควบคุมได้ทำแค่นั้นแหละ ก็เรียกว่าควบคุมดูแลได้เพียงแค่นี้ ส่วนดังได้กล่าวมานั้น เมื่อมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาในสมปรารถนานั้น ควบคุมไม่ได้ใจจะดีแค่ไหน ใจของพวกเราจะฝึกฝนอบรมจนหลุดพ้นก็ตาม เหมือนพระอริยเจ้าทั้งหลาย รูปร่างกายรูปขันธ์ของท่านก็แตกสลายถึงกาลถึงเวลา ก็ตั้งอยู่ไม่ได้ ให้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ดี พระองค์ก็ต้องเสด็จดับขันธ์เข้าสู่ปรินิพพาน ทิ้งสังขารรูปร่างกายเอาไว้ สรีระร่างกายเอาไว้ ให้พากันถวายพระเพลิง เผาศพกัน ก็เป็นอย่างนี้แม่ครูบาอาจารย์นักปราชญ์ทั้งหลายก็เหมือนกัน จิตใจของท่านนั้นสามารถหลุดพ้นจากกิเลสไปได้ อยู่แต่มีความผาสุกใจเท่านั้น แต่รูปร่างกายของท่านนั้น ต้องเป็นไปตามธรรมชาติสังขาร จนเฒ่าจนแก่ก็มรณภาพ หักพังทลายไป ตามธรรมชาติสิ่งนี้ควบคุมไม่ได้เป็นแน่นอน เหตุฉะนั้นพวกเรามาพิจารณาดูว่าสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้สมใจหวัง ถ้าหากเราไปทุกข์ด้วยแล้วก็เกิดทุกข์ ในจิตใจของเราเฉยๆแม้เราคนเดียวเราก็ทุกข์อยู่กับคนเดียวของเราเอง แต่เกิดเราไปทุกข์กับคนอื่นอีกก็ทุกข์ภายนอกเข้าไปอีกยุ่งกับคนอื่นก็ยุ่งภายนอกอีก เพราะนี้เป็นเรื่องที่เราจะพิจารณากันเป็นนักปฏิบัติ เพื่อฝึกหัดจิตใจของตนเอง แล้วแต่ตนเองจะมีสติปัญญาสามารถเพียงไหน ควบคุม ตนเองได้ ดูแลตนเองได้เข้าใจในเรื่องของตนเองได้เป็นสภาวะของตนเอง เราไม่สามารถที่จะควบคุมคนอื่นให้อยู่ใต้อำนาจของเราได้ในโลกนี้ เป็นไปไม่ได้ อย่าให้เขาปฏิบัติเหมือน เหมือนเราบอกเราพูดสมปรารถนาของเรานี้เป็นไปไม่ได้ เราก็ทุกข์เฉยๆ ตรงนี้นะเราก็สอนกันเพื่อปฏิบัติเท่านั้น ถ้าเขาไม่ปฏิบัติเราก็ไม่ได้อะไร อืมไม่เหมือนทางโลกทางโลกนี้เขาเรียนศึกษาแล้วเรียนได้สอบได้ขั้นขั้นนี้ ขั้นตอนอย่างนั้นอย่างนี้ อันนั้นเป็นเรื่องสมมุติตามขั้นตอนของวิชาความรู้ศึกษาทางโลก ส่วนด้านธรรมะนี้เราไม่สามารถที่จะรู้ว่าใครไม่ได้บรรลุขั้นไหน เข้าใจในเรื่องอย่างนี้ ตั้งแต่ตัวของเราเองที่จะรู้ได้แค่ไหน เราจะไปสมมุติคนอื่นว่าคนนั้นสำเร็จอย่างนั้นคนนี้สำเร็จอย่างนี้ มันเหลือวิสัยของตนเองตนเองได้หรือยังตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่เราจะดูตนเองอีกถ้าคนนี้ควรบรรลุธรรมอยู่ขั้นไหน เราไม่ได้เรียนจบเจโตปริยญาณ ไม่สามารถที่จะดักจิตของคนอื่นได้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีผู้มีพระภาคเจ้าเท่านั้นจะรู้ได้และบอกให้ได้ส่วนพระสาวกทั้งหลายนั้น ไม่สามารถที่จะบอกว่าคนนี้บรรลุอะไร ได้อะไร นี่แต่ท่านรู้ได้ด้วยตนเองว่าท่าน บรรลุได้แล้วองค์ไหนที่รู้ด้วยกันถึงขั้นเดียวกัน ก็จะพูดคุยกันสนทนากันรู้เรื่องกันเอง เท่านั้น เป็นเรื่องปัญหาที่พวกเราจะพากันพิจารณา เกิดเราไปหาสมมุติคนนั้นเป็นพระโสดาสกิทาคาอนาคาพระอรหันต์ เมื่อสมมุติขึ้นสมมุติให้เขาเฉยๆเขานั้นหลุดพ้นบ้างไหม เห็นธรรมจริงบ้างไหม แต่ตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญ อันนี้เราก็เตรียมตัวกันไว้ เพื่อเราจะไม่หลงไปสมมุติให้คนอื่น เมื่อสมมุติให้คนอื่นและตนเองมันได้อะไรได้ที่ไหน มันเป็นปัญหาเรื่องใหญ่ เนี่ยที่พวกเราจะพิจารณาเรื่องอย่างนี้ ถ้าเราไปสมมุติให้เขาเขาหลงว่าตนเองได้เป็นพระโสดาสกิทาคาอนาคาพระอรหันต์ ทั้งทั้งเขายังละกิเลสไม่ได้ยังยุ่งยังเหยิงยังโกรธยังเกลียดยังวุ่นวายอยู่ไม่สงบอยู่ เขาก็หลงตนเองเมื่อเขาหลงตนเองแล้วก็ยิ่งจะเสียหายไปละใหญ่ ผิดพลาดไปใหญ่ในการดำเนินชีวิตการฝึกฝนอบรมตนของเขา ตรงนี้พวกเราก็ต้องเตรียมตัว ตัวของเรานี้จะฝึกเรานี่แหละเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด ถ้าเราสามารถได้เพียงใดเราจะสอนได้เพียงใดก็สอนไปตามกำลังของตนที่จะสอนได้ มันไม่มีวิสัย ตรงนี้เป็นเรื่องที่พวกเราจะหยิบยกมาพินิจพิจารณานักฝนนักฝึกฝนอบรมจิตใจของตน การฝึกจิตใจของตนมันเป็นการดีแท้ เราจะฝึกเรานี่ให้มันได้ประโยชน์ให้มันได้คุณค่าเกิดขึ้นจริงๆนี่มันก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องในการดำเนินวิถีชีวิตของนักปฏิบัติทั้งหลาย พวกเราท่านทั้งหลายการฝึกฝนอบรมจิตใจจึงเป็นสิ่งที่สำคัญเรื่องอย่างนี้เอง เราจะฝึกจิตใจของให้พวกเรานี้ใจดีใจของเราผ่องใสสะอาดใจของเราบริสุทธิ์จิตใจของเราแซ่บชื่นเบิกบาน ไม่วุ่นวายไม่หงุดหงิดกับใครไม่หงุดหงิดกับเรื่องอะไรต่างๆเกิดขึ้น เพราะเรารู้เท่ารู้ทันในสภาวะต่างๆเนี่ยเราเจ็บป่วยเกิดขึ้นบ้างเราก็รู้ว่าสิ่งนี้ทำให้เกิดเจ็บปวดเพราะรูปร่างกายเป็นบ่อกเกิดแห่งโรคภัยไข้เจ็บ เป็นศูนย์รวมของโรคนานาชนิดที่จะเกิดขึ้นในรูปร่างกายพระพุทธพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงว่าเป็นบ่อกเกิดแห่งโรคเป็นบ่อกเกิดแห่งกองทุกข์ ถ้ามีรูปร่างกายแล้วมันต้องทุกข์แน่ หลีกไปหนีไม่ได้ที่ไหนในโลกนี้มันมีความทุกข์ มันต้องมีโรคภัยไข้เจ็บไม่มากก็น้อยจะเกิดขึ้นในรูปร่างกายของคนเราจะหลีกไปอยู่ที่ไหน เราจะไปหายาที่ไหนมากินที่ไม่ให้มีโรค เราจะไปหาอยู่ยาที่ไหน ให้มันเกิดทุกข์รูปร่างกายนี้ ถ้าแสวงหาจนหมดต้นไม้ในโลกนี้มันก็ไม่ทำให้เรา จะยืนยัดมั่นคงอยู่ได้เป็นปกติ นี่ฉะนั้นจะเพียงอยู่ยาไว้ทันเอง เห็นไหมเขาพากันอยู่ยาอยู่ในโรงพยาบาลผ่าตัดสิ่งนั้นสิ่งนี้แก้ไขกันร่างกายเอาสิ่งนั้นสิ่งนี้มาใส่กัน ใส่ไปใส่มามันก็ไปไม่ไหวแล้วเพราะมันไม่ใช่ธรรมชาติมัน มันไปไม่ไหวมันก็ที่สุดมันก็ต้องถึงตาย นี่แหละเป็นเรื่องที่สำคัญ ให้นายแพทย์ก็เหมือนกันนายแพทย์ต่างๆก็เรียนจบนายแพทย์มา จนได้เป็นศาสตราจารย์นั้นศาสตราจารย์นี้ศาสตราจารย์นายแพทย์นั่นแพทย์นี้ ศาสตราจารย์แพทย์หญิงคนนั้นคนนี้ มันเหลือวิสัยของความตายไปมีบ้างไหมรูปร่างกายไม่มี ไม่มีใครเหลือหลออยู่เขาจะเป็นแพทย์เขาเรียนมาเก่งแค่ไหน แต่ความตายก็ยังคุกคามอยู่ได้ตามปกติไม่เหลือวิสัยของการตาย ตรงนี้เราก็พากันพินิจพิจารณาให้รู้เรื่องอย่างนี้ เพื่อเราจะได้เข้าใจเมื่อความตายมาถึงตนตนจะทำอย่างไร เพราะความตายมันอยู่ใกล้ตนเองอยู่แล้ว เราจะปรารถนาว่าวันพรุ่งนี้เราจะยังมีชีวิตอยู่หรือ หรืออีกสองสามวันเราจะมีชีวิตอยู่อีกหรือ ในเดือนหนึ่งหรือปีหน้าเราจะมีชีวิตอยู่อีกหรือ ถ้าเราพิจารณาคิดแล้วเราคิดอย่างนี้ก็เรียกว่าเราเป็นคนประมาท เป็นคนประมาทในชีวิตของตนว่าตนเองจะมีอายุยืน ในวันนั้นวันนี้อยู่ องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพระพุทธองค์ทรงให้พิจารณาถึงมรณานุสติทุกลมหายใจเข้าออก มาไม่ไว้ใจเสียแล้ว ผู้ร่างกายนี้ไม่ไว้ใจเขา ที่จะไว้ใจเขาว่าจะอยู่ไปได้กี่วันกี่ ชั่วโมงกี่นาทีกี่วินาทีในชีวิต นี่มันเป็นอย่างนี้มันเป็นธรรมชาติของจริงมันอยู่แล้วเพราะมันผิดหวังที่เราจะไม่สามารถที่ควบคุมดูแลเขา ไม่ให้เขาล้มเขาตาย เขาโลดล้มตายได้ แต่แค่เราเราควบคุมดูแลไม่ให้มีโรคมันก็ยังมีโรคเจ็บป่วยนานาต่างๆเกิดขึ้น นี่แหละเป็นตัวที่สำคัญที่เราจะพากันพิจารณา ถ้าเราเป็นของเรา กายเราเราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เราก็อาหังการนมังการเราเราเขาเขา คันเราเราเขาเขานี่จะทำให้คนโกรธคนเกลียดกันอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะมันหลงตนเอง หลงตนเองไม่คิดแต่หลงแต่คนอื่นมันหลงตัวเอง เราเป็นเราเป็นเราอยู่อย่างนั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึง อยากให้มาดูที่ตัวเองนี่เองมันเป็นอะไร ตัวเองมันคืออะไร มันเป็นเราจริงๆหรือไม่ใช่ มันไม่ใช่ของเรา ตรงนี้แหละเมื่อวกเข้ามาในที่นี้เราจะ เข้าใจในเรื่องว่าเราจะอิจฉาพยาบาทที่จะทำร้ายคนนั้นคนนี้ มันจะเกิดดับมันเองมันจะดับลงไปเรื่อยๆนั่นเอง เรารู้ว่าแต่ตัวเราก็ยังไม่ใช่เราแล้ว ถ้าจะไปอิจฉาพยาบาทใครที่ไหนทำไม แค่ตรงนี้แหละ ความเมตตามันก็จะเกิดขึ้นเป็นหลักยืนยันอยู่ นี่เราเราเขาเขาแต่เขาเขาก็ไม่ใช่ของเขาตัวเราก็จึงไม่ใช่ของตัวเรา เราประคบประงมดูแลรักษาอยู่อย่างนี้ มันก็ยังไม่ใช่ของเราอยู่เพราะเราปรารถนาไม่ได้ ท่านจึงจะให้เป็นคนฉลาดใช้เอารูปร่างกายนี้มันเป็นประโยชน์ เหมือนพวกเราทำบุญทำกุศลทำคุณงามคนดีก็เรียกว่าใช้ร่างกายให้มันเป็นประโยชน์เสียมันเกิดมาแล้ว ถ้ามีปากเราก็ใช้คำพูดของเราให้มันเป็นประโยชน์เสีย สั่งการงานอะไรต่างๆก็ดีหรือเราไหว้พระสวดมนต์อย่างนี้แหละ นะพูดคุยกันในทางที่ดีใช้ให้เป็นประโยชน์ ถ้ามีจิตใจความคิดความอ่าน มีความคิดอยู่แล้วเราก็ใช้จิตใจของเราคิดอ่าน ให้มันเป็นประโยชน์เกิดขึ้น นี่ชีวิตของเราที่แท้จริงมันเป็นอย่างนี้ แต่เราจะใช้ให้เป็นประโยชน์เท่านั้นเอง ถ้าเราไม่ใช้มันมันก็ไร้ประโยชน์ไม่มีประโยชน์อะไร ถ้าเราใช้มันก็จึงจะเป็นประโยชน์ ตรงนี้แหละ คุณงามความดีมันจึงจะเกิดขึ้นเพราะเราใช้มันเป็นประโยชน์ รูปร่างกายของเราก็ทำบุญทำทานการกุศลไหว้พระสวดมนต์รับ นั่งภาวนาฝึกฝนอบรม มาทีนี้พิจารณาเรื่องให้รู้ความเกิดของมัน ความตั้งอยู่และความดับของรูปร่างกาย นี่จะเป็นประโยชน์เรามาใช้ ใช้รูปร่างกาย แล้วก็มาใช้ใจดูรูปร่างกายนี่ว่าถ้าเรามีแล้วเราก็ต้องเอาทำประโยชน์ไม่ใช่เราจะอยู่เฉยๆเหตุฉะนั้นเราจะเดินจงกรมนั่งภาวนาก็ดีปฏิบัติ ก็ต้องอาศัยรูปร่างกายอยู่ดีๆมาทีนี้พิจารณาเพื่อให้รู้รูปร่างกายชัดเจนแจ่มแจ้งเพื่อเราจะละรูปขันธ์ของเรา ให้ติดในรูปขันธ์ ตรงนี้ก็เป็นปัญหาที่ลึกซึ้งคำพีรภาพ ถ้าจิตใจของเรามันยึดก็เป็นตนเป็นตัวของเราอยู่มันหวงแหนอยู่ อันนี้เราจะละมันนะมันเป็นเรื่องยากเป็นเรื่องใหญ่ ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงให้ทีนี้พิจารณา เรื่องใหญ่นี่แหละเรื่องที่เรารักนี่แหละมันทำให้เราเกิดทุกข์ เราหวงแหนเท่าไหร่ก็ทุกข์ อืมท่านจึงว่าภาราเวปัญจขันธาขันธ์ห้าเป็นภาระหนักไม่ใช่เป็นภาระที่เบาๆเป็นภาระที่จะดูแลมันเป็นงานหนักมากเลยเราดูแลรูปร่างกายของพวกเราทุกวันนี้ประคับประคองมันอยู่ทุกวันทุกวัน เนี่ยระมัดระวังมันอยู่ตลอดเดี๋ยวมันจะตาย มันจะเจ็บจะป่วย ระวังอยู่ดีๆมันก็ยังป่วยได้อยู่พยายามรักษามันก็ยังเจ็บป่วยได้อยู่ นี่มันเป็นอย่างนี้รักษาแค่ไหนก็ดี จะเป็นอย่างนี้เรารักษาอย่างดีไหมมันเฒ่ามันแก่มันก็เข้ากับแก่ไปทุกวันทุกวัน จะรักษามันแค่ไหน สุดท้ายมามันเฒ่ามันแก่แล้วเรารักษาไว้ให้ดีที่สุดมาจะไม่ให้มันล้มมันตาย มันก็จะดื้อดึงตาย เกิดขึ้นอย่างแน่นอนในทีเดียวชีวิตของพวกเรา ไม่มีใครจะเหลือหลออยู่ ในโลกนี้ได้ ไปตามอายุขัยมันไม่ถึงสองสามร้อยปีแล้วมันก็ไป เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ การศึกษาของพวกเรา นักปฏิบัติ ท่านพวกมันเอาปืนเอาระเบิดไปยิงกันมันเป็นเรื่องของความโง่ของคนเฉยๆมันทำลายกัน พอรูปร่างกายนี้ก็ไม่ต้องใส่อาวุธชนิดไหนทำมันหรอก ถึงกาลถึงเวลามันก็ต้องตายของมันเอง ถ้าปรารถนาเอาไม่ได้ว่าเราจะพออายุเท่านั้นเท่านี้จึงจะตายจะไปปรารถนามัน ไม่รู้วันไหนมันจะตายเราปรารถนามันไม่ได้ เราจะไว้ใจมันได้ยังไง ที่ตรงนี้แหละ จะไว้ลูกลูกไว้ใจลูกได้ยังไงรูปร่างกายของพวกเรา เนี่ยทุกคนนะจะไว้ใจได้ถ้าไว้ใจเราก็ประมาทที่เราคิดว่าวันพรุ่งวันนี้หรือต่อไปเราจะยังมีชีวิตอยู่ อันนี้เป็นคนประมาท เป็นคนที่ยังไว้ใจรูปร่างกายว่ามันจะประพฤติเป็นไปได้ ถ้ามันจะเป็นไปได้มันก็เป็นไปได้ถ้ามันเป็นไปไม่ได้มันก็พังแตกสลายของมัน มันเอาไว้ด้วยไม่ได้เราจะทำยังไง เหตุฉะนั้นจึงเป็นคนฉลาดต้องใช้งานมัน ให้งานของรูปร่างกายให้มีประโยชน์ให้มีคุณค่าเท่านั้นเองเดี๋ยวมันก็แตกหักพังสลายไป ใจที่มาอาศัยรูปร่างกายอยู่มันก็รับเอาความความดีมาจากรูปร่างกาย เพราะใจมันสั่งงานให้ทำดีผลมันก็มีทางดี มันก็ใจมันสั่งว่าอยากนั่งสมาธิก็เอารูปร่างกายมานั่ง อยากฟังเทศน์ฟังธรรมเอารูปร่างกายมานั่งฟังเทศน์ฟังธรรมเพื่อจะให้ได้ข้อมูล ไปวิจัยให้รู้จักเหตุจักผล เรื่องเหตุเรื่องผลต่างๆเพื่อจะให้เข้าใจไม่หลงในสิ่งเหล่านั้น แต่ปามันก็อาศัยมันอย่างนี้ เรารู้แล้วว่ามันไม่ใช่ตัวของเราแน่นอน เราก็ต้องใช้งานมันให้เป็นประโยชน์เท่านั้นเอง มันสิ่งของใช้ทั้งหลายนี่แหละ ถ้าเป็นพระภิกษุสามเณรก็ดีเราใช้เหมือนบาตรจีวรสบง เครื่องใช้สอยที่อยู่พักพาอาศัย วัดวาอาวาสโบสถ์วิหารอะไรต่างๆเหล่านี้ เราทำไว้เพื่อใช้เพื่อหลบซ่อนเพื่ออยู่บำเพ็ญเท่านั้นเอง ไม่ใช่ของใครทั้งนั้นเป็นของสาธารณประโยชน์ เป็นของสมบัติของอยู่ในโลกธรรมชาติของมัน เพราะเราเอาไปด้วยไม่ได้ มีใครบ้างที่จะเอา โบสถ์เอาวิหารเอาศาลาเอากุฏิอะไรทุกอย่างไปพระภิกษุสงฆ์สามเณรหลวงปู่หลวงตาทั้งหลาย ท่านสร้างราคามันมากมายแค่ไหนเพราะท่านก็ไม่ได้เอาไป ท่านเอาไปแต่คุณงามความดีที่จะไปได้ท่านกับจิตใจ แต่วัตถุสมบัติทั้งหลายอย่างนี้เอาไปด้วยไม่ได้ เป็นอย่างนี้ เราคิดดูสิ สิ่งข้างนอก อันนี้วกเข้ามารูปร่างกายของพวกเราเรารักเราหวงแหนนะ เราเอาไปด้วยได้ไหม ไม่มีครูบาอาจารย์องค์ไหนและมีสามเณรองค์ไหนไม่มีศรัทธาญาติโยมคนไหนที่มีเงินหมื่นหมื่นแสนแสนกดโกดล้าน เอารูปร่างกายไปและขนทรัพย์สมบัติไปอะไร ตายแล้วก็ไม่มีอะไรติดตัว ไม่มีสมบัติอะไรที่เขาจะให้ ถ้ามาพากันวิจัยในเรื่องอย่างนี้ดูสิมันเป็นอย่างไรในชีวิตของคนเราในโลกนี้ มันเอาอะไรไปไม่ได้อย่างนี้นะ มันทำไมจึงเป็นอย่างนั้นจึงวุ่นวายกันอยู่ ตรงนี้แหละเป็นจุดที่สำคัญของนักปฏิบัติ ที่จะดูโลกดูสังขารทั้งหลายเพื่อให้เข้าใจ ถ้าเราเข้าใจเราจะได้สบายเราจะใช้งานให้เป็นประโยชน์ ถ้ารูปร่างกายให้มีคุณค่ามีประโยชน์อยู่เฉยๆจะตายเปล่าประโยชน์ไม่ได้ประโยชน์อะไร เราต้องใช้ประโยชน์มันให้มันคุ้มค่ามันเหมือนเขาซื้อรถมา ซื้อรถมาแล้วเขาก็ต้องนั่งไปโน้นไปนี้ใช้งานไปให้คุ้มค่าให้มีประโยชน์ มันเท่านั้นเองถ้าเกิดเราไม่ใช้สักทีไม่นั่งยิ่งเอาไปไหนสักทีเลย ให้เฉยก็ไม่มีประโยชน์อะไร ก็เหมือนกัน ถ้าเรามีบ้านมีช่องก็ดีญาติโยมไม่นั่งไม่นอนมันไม่อยู่ก็มันมันจะมีประโยชน์อะไร หลังละ หลายล้านมันก็ไม่เป็นประโยชน์อะไร เห็นกุฏิวิหารที่เราอยู่เหมือนกัน พระภิกษุสามเณรทั้งหลายถ้าเราไม่ใช้ไม่นั่งไม่นอนมันให้พักผ่อนอยู่ที่นั่นมันก็ไม่มีคุณค่าอะไร เสียประโยชน์เฉยๆเหตุฉะนั้นเป็นทำขึ้นมาก็เพื่อให้มันมีคุณค่าให้มีประโยชน์ ในชีวิตของเอาร่างกายของเราไปพักผ่อน ที่ไม่ใช่ของเราก็ดีถ้าใช้มันเป็นประโยชน์เท่านั้นเพราะไม่ใช่ของเรากันทั้งนั้น ทุกอย่าง จะเป็นของเราได้อย่างไรตัวเราก็ยังเอาว่าเป็นของเรามันก็ยังเอาไม่ได้ ถ้าแบกมันไม่ไหวอยู่แล้ว นี่เป็นนักศึกษาทีนี้พิจารณาเรื่อง การประพฤติปฏิบัติฝึกหัดจิตใจของพวกเราให้มีวิชาความรู้ ถ้ารู้เรื่องอย่างนี้ มันจึงจะไม่ทุกข์จิตใจ มันจึงจะไม่ทุกข์ไม่วุ่นวายมาก ทำอะไรทุกอย่างก็ดีอยู่กับรูปร่างกายก็ดี เวลาเจ็บเวลาปวดแล้วก็ดู ว่ามันเป็นอย่างนี้แหละเกิดขึ้นมาแล้วมันต้องทุกข์อย่างนี้แหละ ธรรมชาติมันอยู่อย่างนี้แหละก็รักษาอยู่ยามันไปเท่านั้นชั่วกาลสมัยของมันจะหมดอายุไข เพื่อเราจะได้มั่นใจว่าสิ่งเหล่านี้เราควบคุมดูแลไม่ได้จิตใจควบคุมดูแลไม่ได้แน่นอน เมื่อเห็นเช่นนี้แหละการฝึกจิตใจของพวกเราอย่างนี้ เราก็จะได้รับความสงบสุขเกิดขึ้นแก่ตน สมกับ ว่าพวกเราท่านทุกองค์ภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกา มีความปรารถนาจะมีความสุขใจ เพื่อให้ใจของเราว่าง ไม่ยึดมั่นถือมั่นไว้ใจของเราจึงจะมีอิสระมีความสุข เราก็จะได้แค่นี้แหละที่จะติดไปอีกในภพใหม่ถ้ายังไม่พ้นทุกข์ถึงนิพพาน เราก็ได้ของดีตายวันไหนมันก็ได้ของดีติดตามไปที่จิตของเรา เป็นที่พึ่งของเราจิตของเราก็มีที่พึ่งคือคุณงามความดีที่ฝึกแล้ว ปฏิบัติแล้วนี่เป็นที่พึ่งเหตุฉะนั้น การบรรยายทำเรื่องการฝึกจิตใจเป็น ของดี เป็นสิ่งที่ดีก็ขอยุติการบรรยายทำไว้เพียงแค่นี้แต่นี้ต่อไป ก็มาพากันทำใจทำความสงบ